สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม School Girl Simulator กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีข้อผิดพลาดอันใหญ่หลวงเลย คือ เราไม่ได้รักกับรุ่นพี่อ่ะ พอดีเราไปเล่นอันอื่นนะคะ แล้วหลง save เนาะเพราะมันก็จะไม่ได้รักกับรุ่นพี่ มันก็ไปรักกับไอ้ผู้หญิงนะคะ ซึ่งจิ๊กซอว์ก็ลองจีบดูแล้วเนาะ ก็มันก็ปฏิเสธตลอดเลย หรือว่าจะได้แค่เป็นเพื่อนนะคะ นี่ไงผัวพูดน้ำตาลคนเนี้ย เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาหัวใจแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ทำไม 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 ทำไมเราไม่ได้รักกับรุ่นพี่แล้วอ่ะ เรายังมีโอกาสอยู่ค่ะ เราต้องไปรักกับรุ่นพี่นะคะ เราไม่ใช่สาววายนะคะ เราไม่ใช่ยูรินะจ๊ะ เรามีโอกาสที่จะต้องทำคะแนนกับรุ่นพี่ แต่ว่าตอนนี้รุ่นพี่ยังคุยไม่ได้ เดี๋ยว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 มัน รุ่นพี่ไป ชมคนอื่นได้ยังไงอ่ะยังได้เลยสวยจะตายอ่ะทำไมรุ่นพี่ไม่สนใจอ่ะ อีกสิบแปดวิ โอเค ช่วงเวลานี้ ก็เราจะกดทุกวินาทีเลยนะคะ เนี่ย กดทักทุกวินาที โอ้โห เฮ้ย จะไม่ได้ทักแก ใช่ใช่เราต้องทำคะแนนใหม่ใช่แล้ว เราไม่สามารถทำคะแนนใหม่ได้ เราจะรักกับรุ่นพี่คนเดียวเท่านั้น ซบอกแป๊บ เฮ้ย เอาหน้าอกเป็นแบนมาใส่ฉันนะ รุ่นพี่ รุ่นพี่ยันเนเรซังคนนี้ลืมไปแล้วเหรอ รุ่นพี่ รุ่นพี่จะขึ้นไปดาดฟ้าแน่นอน ไม่ก็ไปนั่งห้องตัวเอง อ่า นี่มันคือห้องอะไรคะ อ๋อ ห้องคาราเต้ รุ่นพี่จะเข้าไปเหรอ รุ่นพี่ เราจะไปดูคนที่เราชอบก่อนนะคะ ซึ่งคนที่เราชอบนะคะ ก็เขาอยู่ห้องหกใช่ไหม เราจะมาอยู่กับรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็กดทักหน่อยได้ปะ ทักหน่อยทักหน่อย เฮ้ย รุ่นพี่จะเตะทิ้งเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ ฟักทองแก เยคนนี้ อ่ะเดี๋ยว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  โอเคค่ะ เราก็จะเก็บไอเทมนะจ๊ะ เธอเอาไปกินนะจ๊ะ แล้วเธอจะตายที่แกมายุ่งกับรุ่นพี่ฉันอีกอะ ถ้ามื้อเที่ยงมาเลยแล้วก็แกจะตายทันที <laughs> ผมขอโทษครับ แกกล้าดียังไงมาว่ารุ่นพี่ฉันเนี่ย โอ้โหดีแป๊บ รุ่นพี่ โอ้โหห้าสิบสี่วิเลยนะ ถึงจะทักเธอได้ นี่เธอ เห็นรุ่นพี่คนนั้นไหมหล่อมากเลยเนอะเออแกนี่ผัวฉันแกอย่ามายุ่ง เฮ้ยแกขอโทษ ไอ้บ้านนี่แกจะฆ่าแกให้ได้เลยคอยดู รุ่นพี่ รุ่นพี่รอเดี๋ยวสิคะนี่มันเพิ่งผ่านไปประมาณยี่สิบวิเองนะคะรุ่นพี่ กดรัวๆกดรัวๆ ห้ามกดเตะรุ่นพี่เด็ดขาด มันจะทำความสัมพันธ์ของเราจางหาย รุ่นพี่รีบเดินหน่อยได้ไหมอย่ามาเดินข้ามกลางสาวๆนี่เธอเห็นรุ่นพี่คนนั้นไหมน่ารักเนอะ รุ่นพี่ หนูขอสารภาพรักหน่อยได้ไหมโอ้เรายังทำคะแนนได้นะคะ ก็เราจะมีคนอื่นได้เนาะ โอเค เมื่อยเยนเดเระเป็นคนเจ้าชู้ ต้องมามาจีบรุ่นพี่ได้ไงเนี่ย ก็ข้อมูลจางหายหมดเลยนะคะเราจึงต้องทำคะแนนใหม่นะคะ โอเคเราจะไปหาคนนั้นกันดีกว่าโอเคค่ะก็ได้เวลาแล้วเราต้องลงไปข้างล่างวิ่ง ลงไปข้างล่างไปหารุ่นพี่ที่เราจีบไปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งซึ่งห้องของเขาก็อยู่ด้านล่างนี้เอง อันนี้ห้องอะไรอ่ะ ห้องครู โอเค ทำไมไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวโดนครูด่าแน่เลยไปแล้วเนี่ย game over เราก็จะลองไปห้องเรียนตัวเอง ขอโทษที่มาสายค่ะ ก็ เราต้องทำคะแนนใหม่ นี่เธอไม่ได้จับไปเรียนเลยเหรอคะ เออขอบใจมากนะจ๊ะที่ชมครูเนี่ย นี่เธอไม่อยากไปเรียนนะเธอโอ้โหครูครูจมกับกระดานไปแล้วค่ะครูขาโอ้โหดูขา เอาครูหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูหาย ครูหาย เดี๋ยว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  ครูหาย เออครูก็อยู่นี่ไงวะเออ เออขอบใจที่ชมฉันนะ ไม่ได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะไป จะไม่อยาก เลยอ่ะ เอ่อ โอ้ยเอาฟักทองมาเกาดักเอาเกาตูดแป๊บ พูดผิด พูดผิด โอเค เราลองจะไปหารุ่นพี่นะคะไปหารุ่นพี่ เราก็จะไม่สนรุ่นพี่หัวดำมันเอามาใช้แล้วก็ เราก็พยายามบอกชอบไปสิบกว่ารอบเลยค่ะก็ไม่เคยที่จะตอบรับเลย เอิม ฉันจะฆ่าแกเลยคอยดู โอ้โหยูริยูริละยูริเออ แฟนฉันขอโทษด้วยนะจ๊ะรุ่นพี่ฉันอยากจะจมแผ่นดินแทรกปีฉันไม่ได้ไปจีบรุ่นพี่เลย ไม่ใช่รุ่นพี่หัวดำนะคะก็เป็นรุ่นพี่ผู้หญิงนี่แหละเราไม่น่าจะไปจีบเลย อืม เวลาเราจะฆ่าใครสักคนเนี่ย เราก็จะฆ่าคนที่เราชอบใช่ไหม ใช่ไหม เราจะต้องฆ่าคนที่เราชอบ ซึ่งก็เป็นผู้หญิงคนนั้น แล้วเราก็จะไปเอาฟักทองมานะคะ ส่วนมื้อเที่ยง ฟักทองไงล่ะฉันจะฆ่ารุ่นพี่คนนี้ที่ฉันจีบอยู่ยังไงล่ะ เพื่อคุณผู้ชมที่รัก คุณคงจะไม่ชอบยูริกันสินะคะ ฉันรู้แล้วล่ะค่ะ ฉันน่ะ จะไม่จีบใครทั้งนั้น ยกเว้นรุ่นพี่ของฉัน <laughs> ฉันจะฆ่ารุ่นพี่คนที่ฉันจีบ และใช่แล้วฉันจะเร่งเวลาให้มันเที่ยงยังไงล่ะ <laughs> มันจะได้เที่ยงเร็วๆและเลยรุ่นพี่คนนั้นก็จะตาย ตายไปจากโลกนี้ไงล่ะ ได้เวลาแล้ว ที่ฉันจะกดมือเที่ยง ทำให้ทุกคนแตกมาเป็นพรวน และใช่ ฉันจะฆ่ารุ่นพี่คนนี้ เออขอบใจที่ชมฉันนะจ๊ะที่เธอเอาอะไรซ่อนข้างหลังน่ะเออไม่มีอะไรหรอกจ้ะมันก็เป็นผ้าฟักทองที่ใช้ฆ่าคนธรรมดาธรรมดาน่ะ หาเมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ ถ้าเออเออไม่ใช่จ้ะ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ทำไมรุ่นพี่หัวทองคนนี้มันมีหลายคนอย่างเลยจ๊ะ เอ่ม เอ่มเราต้องไปหารุ่นพี่คนนั้นนะคะ ซึ่งเขา เราต้องไป เออ ไปห้อง ไปห้อง ไปห้องหกนะคะ ก็ห้องหกนั่นเอง เราจะเอาฟักทองพิษร้ายนี่นะคะ ไปให้รุ่นพี่ของเรานะ ก็ วางไว้โต๊ะได้ไหม รอค่ะ รอ give item ได้ปะ ทำไม give item ไม่ได้อ่ะ กดทักรัวๆ กดทักรัวๆ ทำไมต้องมาทักคนรุ่นพี่คนนี้ด้วยอ่ะ แต่ว่าค่าถ้าฆ่านี่ก็น่าจะโหดร้ายไปนะคะ แล้วมาจีบกันเลยดีกว่าเนาะ เผื่อในคนที่ดูในนี้ก็น่าจะมี เอ่อ สาวยูริกันมั่งเลยนะ ก็ยันเดเรไม่ควรจะต้องจีบคนอื่นไปเสมอไปนะคะ ยันเดเรก็ควรจะจีบผู้หญิงบ้างอะไรงี้เนาะ เอิม ก็อันนี้ในฐานะคนชอบของเรานะคะ ก็ถ้าจะบอกชอบก็เหลืออีกเก้าวิเองนะ รุ่นพี่เองก็แอบชอบเราเหมือนกันนะเนี่ย เกือบฆ่าแล้วไหมล่ะ อันนี้เป็นเกมของอะไรคะ จีนเหรอ หรือว่าอะไรเนาะ มันก็เป็นห้อง เขียนเป็นจีน อ๋อ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เขาเรียกตัวอะไรนะ ตัวคันจิปะ ฮิรางานะอ๋อ เฮ้ย พูดอะไรของแก คุณผู้ชมไม่รู้เรื่อง เอ้ย อย่าตามฉันมานะยี่บ้า ฉันจะไป เออบอกชอบรุ่นพี่ข้างบนดาดฟ้าค่ะ ถึงแกจะทำคะแนนยังไง ฉันก็ไม่ชอบแกหรอก เอาไหนอะรุ่นพี่หาย What the เนี่ยตามผิดคนแล้วเนี่ย นี่ไงรุ่นพี่ อ้าวไม่ใช่ อือหือ ตามมาผิดคนจริงๆด้วยเราจะลองขึ้นไปดัด อ่าลองขึ้นมาดูนะคะ อาจจะเจอรุ่นพี่คนที่เราจะจีบก็ได้ เอิม มันไม่มีใครอยู่บนดาดฟ้าเลยนะสิ ต้องลอยตกลงมา ฟิว โอ้โหกางเกงในหมออย่ามาดูนะแกลามกไปไหนเลย เออ อ้าวฉันยังไม่ได้ทักแกเลยนะฉันจะไปอยู่กับรุ่นพี่ โอ้ยพานี้ไม่รู้จะทำอะไรดีนะคะ ก็เราจะมาทำ mission กันเลยดีกว่าเนาะ อ่า ออกก่อน อันนี้ไม่ได้เซฟไว้นะคะ ฮึบ ออกไปข้างนอก อุ้ยรถชนรถชน เราจะมาฆ่าคนกันนะคะวันนี้ ใครอยากฆ่าเราก็เชิญเราจะฆ่าทุกคนเลย เออขอบใจนะที่ให้ปืนฉันน่ะ แกช่วยยิงฉันหน่อยได้ไหม นี่คือ มีปืนเล็กมีด้วยมีปืนเล็กเอาไหนดีอ่ะมีดมีด ช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่ อาจารย์คนนี้น่ะ มักจะ ออกไปคนเดียวยังไงล่ะ ใช่แล้ว ฉันจะฆ่าทุกคนที่มาขวางฉัน ขวางความรัก นี่ฉันไปฆ่าขวางความรักของพวกแกตอนไหนฮะฉันไม่ได้ขายอาหาร อาจารย์ฟูมิโกะเนี่ยใจร้ายมากเลยถึงก็จะทำหน้าที่ขายอาหารอย่างเดียวก็เถอะ แทงละแทง จุก รอให้ อาจารย์ฟูมิโกะนะคะไปเอ่อ ไปก่อน นี่คุณจะเดินช้าไปไหนคะ อ๋อ พอดีฉันเป็นริดสีดวงน่ะ ฉันก็เลยต้องเดินช้าๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันออกมา เดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งซะเลยนี่ นี่คือมีดสับหมู ตรา ยันเดเรทิมแทง คุณครูฟูมิโกะคะ ลาก่อนนะคะสำหรับนักเรียนที่รักของครูเนี่ย หนูน่ะ ไม่ได้เป็นเด็กดีของครูตลอดไปหรอกค่ะ หนูน่ะจำเป็นจะต้องฆ่าครูจริงๆ เอาแล้วแกจะฆ่าฉันทำไมเนี่ย เพื่อคุณผู้ชมจะได้สะใจยังไงล่ะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า แก แกจะตาย เราจะต้องใส่ร้ายใส่ร้าย ใส่ร้ายยังไงล่ะ ใส่ร้าย ฮึบ ได้เวลาใส่ร้ายแล้ว <laughs> ได้เวลา lunch time แล้วล่ะ เพื่อที่ศพจะไม่ได้หายไป ทุกคนจะเข้ามาที่นี่ และยายนั่นที่ถือมีดก็จะโดนใส่ร้าย
เออได้เวลากินข้าวแล้วพวกเรา
สวยจังเลยนะคะ โอ้โห ยังซื้อกันได้อยู่แล้วแหละ ไม่ อาจารย์ฟูมิโกะตายแล้วเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันอยู่ชมรมเทนนิสจ้าสนใจจะเข้าไหม
ไม่ <gasps> Oh my god
เอาละอีที่มันถือมีดมาคืออะไร มันไปไหนอ่ะ
เอ่ม โอ้โห เมื่อกี้เธอขึ้นอะไรแต่ตัวลอยใช่ไหม อม อุ้ยลิ้นชักเปิด ขอขโมยของหน่อยได้ไหม
เธอเอาของเราไปอ่ะ
สุ่มหายไปแล้ว โอ้โห วางปืนทิ้งไว้เลยเหรอจ๊ะ อืม อาจารย์คะหนูไม่ได้ทำค่ะ อาจารย์สวยจังเลยนะคะ แล้วเราจะฆ่าอาจารย์คนนี้ต่อไป ฮะฮะนี่แกรีบออกไปเลยได้ไหมฉันจะฆ่าครู โอ้ยคงจะฆ่าอาจารย์คนนี้ไม่ได้แล้วล่ะ ลองรอไปก่อนนะนะ นี่ช่วยตามฉันหน่อยมานะ ฉันมาหน่อยได้ไหมฉันจะฆ่าแกในห้องน้ำ ฉันไปทำอะไรให้ก็แกคุยกับรุ่นพี่ไงล่ะ นี่ช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหม ตามฉันมา ฉันจะพาแกไปที่ที่ไม่มีคนยังไงล่ะ แล้วฉันจะฆ่าแกในนั้น เอิ่ม มองเห็นได้ทุกที่เลยเหรอ ฆ่านางในห้องแต่งตัวนี่ดีจริงๆเลยนะ จะได้เลิกยุ่งกับรุ่นพี่ของฉันสักที ว้ายตายอย่างน่าสมเพชจริงๆ แล้วคนอื่นเขาก็จะเข้าใจว่า แกน่ะ ฆ่าตัวตายไงล่ะ
นี่เธอหัวเราะอะไรอ่ะ นั่นสิ นี่ฉันขอถามหน่อยเมื่อกี้เธอหัวเราะอะไร โอ้เธอที่สุดเลยนะ เออขอบคุณ
โอ้ยไม่ครูครับ ผมเห็น ผมเห็น ครูครับ ฮะมีอะไรเหรอ ฮะมีคนตายในห้องแต่งตัวเหรอ เอาไหนล่ะไอ้นั่นอะ เดี๋ยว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 โอเค เราเพิ่งได้เปลี่ยนตัวใหม่มานะคะก็คะแนน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่แตะต้องศพจะดีกว่านะคะ รุ่นพี่
นี่เธอตามฉันมาหน่อยสิ
ศพคน ฉันเห็นศพคนน่ะ ดูซิว่าแกจะไปบอกครูไหม
โอ้โหเฉยเมย เดี๋ยวสิ
What the What the หัวหน้าชมรมที่ถือมีดนี่ นี่ไม่มีใครสงสัยนางเลยเหรอ เฮ้ย นี่ไม่มีใครเห็นศพเลยเหรอเนี่ย ฉันสงสารศพแกจังเลยนะ ชิมารุ แต่มันถึงเวลาที่แกตาย และแกก็เลิกยุ่งกับรุ่นพี่ฉันสักทีนะ อุ้ยตายครูเห็น เดี๋ยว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 
โอ้โหครูมองกางเกงใน เออฟินมากเลยค่ะครูขา
อุ้ยครูเก็บศพ เดี๋ยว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  ฉันสงสัยเธอจังเลยนะโทโมกะ
อ๋อหนูเดินถือมีดอยู่อะครูขา
เอามันไม่ตาย เดี๋ยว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 
ถ้าครูจับหนูได้ครูก็มาสิคะ ขึ้นไปบนหลังคาครูก็มาไม่ได้แล้ว ถ้าครูมาได้นี่สุดยอดมากเลยค่ะ โห
โอ้โห รถมานี่จะโดน โอ้โห ชนคนไปแล้ว
คนขับรถก็ไม่มีนี่มันขับรถอัตโนมัติเหรอคะเนี่ย ครูไม่เห็นฉันแน่ๆ
เราไม่จำเป็นต้องหนีเลยนะ ดีนะไม่ได้เซฟเกมไว้
ไม่จำเป็นต้องหนีอาจารย์ เพราะอาจารย์ยังไงก็ขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้ว
มาหาถึงบ้านหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเราฆ่าอาจารย์อะ แล้วอาจารย์จะจับ
กูเราได้ไหม
อาจารย์จะจับเราไม่ได้หรอก โอเคค่ะมันก็
โอ้โห ยี่สิบหกนาทีใช่เหรอ
ก็ วันนี้ก็สนุกไปกับการจีบรุ่นพี่และการฆ่าเพื่อนนะคะก็ ถ้า ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ถ้า ถ้าอยากให้คนอื่นดูแล้วก็ติดตาม channel นี้ก็กดแชร์ให้ ให้คนรู้กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย